เรียกได้ว่าเป็นนักธุรกิจคนเก่งที่มากความสามารถมาก ๆ เลยล่ะค่ะสำหรับดีไซเนอร์ชื่อดัง คุณนิก จิรวรรณ ลิวอิส หรือที่รู้จักกันในนาม Dr.chirawan lewis พาทีมงานจัดงานแถลงข่าวยิ่งใหญ่ที่โรงแรมใบหยกสกาย เปิดตัวแบรนด์ใหม่ Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมประกาศกลับเข้าสู่แฟชั่นอย่างเต็มตัว พร้อมนำท็อปโมเดลระดับโลก เตรียมตัวขึ้นรันเวย์แฟชั่นวีคที่ประเทศไทย เรียกได้ว่างานนี้เป็นกระแสฮือฮาและเป็นรันเวย์ที่พูดถึงเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากจะเป็นรันเวย์ที่แปลกแหวกแนวแล้ว ยังจะเป็นรันเวย์ที่ใหญ่ที่สุดที่เตรียมตัวที่จะมีขึ้นเร็วๆนี้ และยังมีนางแบบมากกว่า สามพัน ชีวิตบินมาขึ้นรันเวย์ในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิก จิรวรรณ ลิวอิสค่ะอ่าชื่อว่า Thailand International Fashion Week ค่ะ ที่จะจัดขึ้นที่ประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศอ่าเป็นประเทศแรก
ค่ะ
คือจริงๆ นิกทำเกี่ยวกับอ่าวงการแฟอ่าแฟชั่นมานานแล้วอะค่ะ ก็คือก็เท่าที่ออกข่าวบ่อยๆเนาะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็เลยตอนนี้ก็ผันตัวมาเป็นอ่า production ค่ะ ก็จะเป็นรันเวย์ของตัวเองค่ะ เป็นอ่า Fashion Week ค่ะ สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ก็เป็นในเดือนตุลาเอ่อของคอนเซปต์ขออุบไว้ก่อนเพราะอยากเซอร์ไพรส์อะค่ะเอ่ออาจจะมีการที่เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ ซึ่งรันเวย์นี้
อาจจะเป็นการที่เหมือนเอามาประยุกต์กันมากกว่า แล้วก็จะมีการนำดีไซเนอร์ของต่างประเทศทั่วโลก แล้วก็จะเป็นอ่าพวกอ่าเซเลบศิลปิน แล้วอาจจะมีเซอร์ไพรส์ถ้าเซอร์ไพรส์สุดๆก็คงจะเป็นพี่สาวคุณโรนัลโดอาจจะบินมาร่วมด้วยค่ะ น่าจะประมาณคร่าวๆที่อ่าแจ้งมาก็ประมาณน่าจะประมาณสามร้อยกว่าไม่ไม่ถึงทุ่มทุนสร้างค่ะก็เอ่อคร่าวๆที่ประชุมกันกับทางทางทีมนะคะก็น่าจะเป็นตุลาค่ะค่ะตอนนี้เอ่อหลักๆอ่านิ้งมีบริษัทอ่า เจ แอล Fashion ยู เค นะคะอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะในโซนยุโรปแล้วก็นิกย้ายมาเมื่อสามปีที่แล้วมาเปิดธุรกิจ Travel Tourism อยู่ที่ดูไบค่ะแล้วก็มีอ่า Artistic Mashala Artistic Lodge ค่ะอยู่ที่ดูไบเหมือนกันค่ะคลินิกเสริมความงามค่ะที่ดูไบ แล้ววันนี้ก็มาโปรโมทเกี่ยวกับโปรเจกต์ ที ไอ เอฟ ดับเบิลยู นะคะที่จัดขึ้นที่เมืองไทย แล้วก็ เจ แอล Postcard ค่ะสตูดิโอจะอยู่ที่ดูไบเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารไทยชื่อ Jasmine Thai Restaurant นี่ก็อยู่ที่เบลารูค่ะ ใกล้ประเทศรัสเซีย
ค่ะ
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งก็เป็นร้านบาร์ค่ะชิชาคาเฟ่ก็อยู่ที่เบลารูค่ะ รัสเซีย
เรียกได
เอ่อคือนิกเบรกเกี่ยวกับแฟชั่นประมาณ สิบเอ็ด เดือนนะคะ ที่ทุ่มเกี่ยวกับเอ่อบริหารธุรกิจให้ให้เติบโตก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นในทางที่ดีค่ะ แล้วก็อยากจะขยายสาขาหลายประเทศทั่วโลกค่ะ ตอนนี้กลับมาทำแล้วค่ะ ปีหน้าเนี่ยมกราก็ speed แล้วค่ะ แฟชั่นกลับมาลุยเต็มตัว ก็ยากนะคะ เพราะว่าคนไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศเราก็ต้องเรียนรู้ทั้งกฎหมายการเป็นอยู่ แล้วก็เอ่อเกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะ การตลงการตลาดเพื่อแข่งขันกับเอ่อกับเชื้อชาติต่างประเทศนะ เพราะว่าดูไบเนี่ยจะเป็นเหมือนว่า investor ทั่วโลกค่ะที่ที่มาลงมาลงทุนกันแล้วก็แข่งขันว่าเอ่อคุณจะไปรอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ถือว่าของทีมเราก็มีทีมงานที่เก่งด้วยค่ะ ก็ต้องขอบคุณทีมงานก็ถือว่าไปได้ดีเอ่อเพราะว่าเราเราเกิดที่ไทยเราก็อยากเราก็เน้นหลักโปรโมทประเทศไทยก่อนนะคะใช่ค่ะ แล้วก็ปีนี้ก็จะขึ้นเมืองคานเหมือนเดิมค่ะ ก็กลับไปเทศกาลเหมือนใช่ค่ะ ก็จะเป็นอ่าหลักๆ ตอนนี้ที่plan ก็คือไทยแลนด์แล้วก็ดูไบแล้วก็อ่าอังกฤษ แล้วก็อ่าทางยุโรปโซนยุโรปเอ่อกระแสดีนะคะ เพราะว่าตั้งแต่โปรโมทว่าเอ่อเราจะกลับมาลุยแฟชั่นนะ หลังจากเอ่อหยุดไป สิบเอ็ด เดือน ทุกคนก็คือให้การตอบรับดีค่ะ ก็ <laughs> คาดหวังคาดหวังค่ะ โอเคค่ะ ขอฝากเกี่ยวกับรันเวย์รันเวย์นี้ด้วยนะคะ Thailand International Fashion Week ที่จะมีขึ้นในเดือนตุลาค่ะ ก็จัดไม่ไกลกับคุณบิวเท่าไหร่สยาม International Award ก็จัดใกล้กันหนึ่งอาทิตย์ ก็คือมีพันธมิตรที่ดีอย่างคุณบิวค่ะ ที่ช่วย support กัน แล้วก็ฝากเกี่ยวกับธุรกิจของดูไบด้วยเผื่อมีคนไทยที่ไหนต้องการบินไปที่ดูไบต้องการทำ resident นะคะ บัตรนักลงทุนอันนี้บริษัทเราก็รับจดทะเบียนด้วยค่ะ แล้วก็ขอสัญชาติอะไรเงี้ยค่ะ อยู่แล้วค่ะใช่ใช่อยากคือรายละเอียดทุกอย่างอยากจะขออุบไว้ก่อนค่ะ เพราะว่าอยากเซอร์ไพรส์มากกว่าค่ะ
Hi everyone, Assalamu alaikum, Sawadee to everyone. My name is Sheikh Hayash from Dubai. As a investor, I have business in Dubai and Belarus and even in Pattaya, Bangkok, Thailand. And uh, now I'll to everyone, I just uh, want to uh, say one thing to everyone. Thank you so much to invited me here and for the J L Fashion Show and for all the team.
อ๋อเขาบอกว่าเอ่อเขาชื่อเชคอายาตนะคะ เป็นนักธุรกิจที่มาจากดูไบ แล้วก็ขอบคุณนักข่าวที่มาร่วมทำข่าววันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานวันนี้ค่ะ
Very, very good, and I'm very proud of this all our team, and uh, I feel very good to uh, be here and you are all team here to just supported me for everything.
เขาบอกว่าเขารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกอ่าดีใจที่มีทีมที่ดี แล้วก็แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มา support เขาวันนี้ด้วยค่ะ
My personal business in Dubai as a travel, Sheikh Ayash Travel and Tourism, to uh, provide uh, for our customer like city tours, like desert safari, and different kind of activities. And also we are uh, uh, hiring, like we are looking for that. No, we are uh, we have like some investors from different countries, like uh, from uh, Belarus, from Albania, from European countries, from United Kingdom, from U S, Canada, and Australia, different kind of countries we have investors. They also coming to Dubai. They invest there as a property, and uh, also with the golden visa, like ten year multiple, and also uh, they want to uh, invest or more than uh, other opportunities. And also we have like uh, recently we uh, I opened there in Belarus King Star Cafe, Shisha Cafe, and uh, now I planning to uh, open the company here uh, in Bangkok, Shisha Cafe, and also some uh, uh, alcohol bar and uh, more other opportunities.
เอ่อเขาเพิ่งแจ้งเมื่อกี้ว่าตอนนี้เขากำลัง plan ที่จะมาเปิดร้านบาร์ที่กรุงเทพค่ะ เพราะว่าพอมาเห็นแถวย่านสุขุมวิทแล้วคนเยอะ
Uh,
เขาก็เลยรู้สึกว่าชอบ เขาคงจะกลับมาลงทุนปีหน้าค่ะ ที่ที่ประเทศไทย How do you feel about Thailand?
Perfect. Perfect. Thailand in the whole whole world. I traveling many many countries around the world, but Thailand is the one of the beautiful country and very big hospitality uh, all over the people and very smiley people. And uh, I like it Thailand so much. Bangkok also, Pattaya, Phuket, too much. All over Thailand I like it about the weather, people, street foods, and uh, different kind of things.
เขาบอกว่าเขาชอบเมืองไทยมาก ตั้งแต่เอ่อบินแล้วก็เที่ยวหลายประเทศ ประเทศไทยเป็นประเทศที่อยู่ใน
I have two social media accounts.
Also
Uh, one of the my uh, personal uh, I use it just, uh, because I in Thailand also
No, talk about business first, like where can they find you?
they can find. Okay,
Okay.
I will open the company and my uh, new uh, uh, business here in Thailand, Bangkok, and uh, I soon I will find uh, our place and uh, everything. And uh, I have two social media platforms the, for that uh, my team and uh, we work on social media platform Instagram and TikTok, and also we have Facebook
Facebook.
and uh, Google marketing also. We have all of team there uh, uh, to do all the work for our business.
ก่อนอื่นเลยคุณน้ำขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะคะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ่อชื่อนางสาวอารีรัตน์จามิกรค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะที่ไม่ได้ร่วมงานกับเขา ยินดีด้วยค่ะคุณนิกค่ะ ยินดีค่ะ
ค่ะอ่ามีวันนี้เรามาร่วมงานกับคุณนิกได้ยังไงคะ
เอ่อน้ำเป็นพี่สาวของคุณนิกอยู่แล้วค่ะ <laughs> ก็เลย
อืม
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยตัวติดกันอยู่แล้ว <laughs> ค่ะค่ะ
ค่ะ อย่างนี้ไอธุรกิจที่เราทำเป็นเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับซาลอน
ใช่ค่ะ
Barber Salon
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้เราจะมีการได้ร่วมงานกับคุณนิกยังไงไหมคะ
เอ่อแน่นอนค่ะที่ที่คุยกันไว้คือจะ co ตามเข้าไปค่ะตามแคทวอล์กอะค่ะอาจจะไปทำผมให้พวกนางแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อติดตามตลอดค่ะบางทีก็อยู่ด้วย
อื
บางทีก็ไม่ได้ไปค่ะติดงานค่ะงานเยอะค่ะ
ม ค่ะพูดถึงธุรกิจของคุณน้ำหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ
Barber and Salon เราชื่ออะไรนะคะ
เอ่อที่จริงมีสามสาขาค่ะก็จะมีหุ้นส่วนเป็นพี่เขาอะค่ะ
ค่ะ
ก็ชื่อเอ่อหลักๆก็เป็นครู hairstyle อะค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
บทบาทหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ
อืมเอ่อทำทุกอย่าง <laughs> ทั้งบริหารทั้งทำเองแล้วก็ต้อนรับลูกค้าหมดเลยค่ะ
ค่ะอ่าธุรกิจของเรา
ใช่ค่ะ
Barber and Salon อยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
เอ่อหลักๆเปิดที่เอ่อบางเสร่ค่ะสัตหีบแล้วก็จะมีที่พัทยาด้วยค่ะบ้านอำเภอก็มีค่ะเอ่อกำลัง plan ไว้ค่ะอยากอยากไปเอ่ออยากมาน่าจะปีหน้าค่ะเดี๋ยวจะ plan เข้ามาค่ะ
ค่ะ
ยากค่ะกดดันอยู่ค่ะกดดันมากค่ะก็คุยกับทีมไว้อะค่ะกำลังปรึกษากันอยู่ค่ะก็น่าจะพร้อมค่ะ
โดยส่วนตัวผมนะครับก็จะจะเป็นเป็นเพื่อนทางคุณน้ำอยู่แล้วแล้วก็เอ่อเป็นหุ้นส่วนนะครับเป็นหุ้นส่วนร้านก็จะชื่อร้านเอ่อ
ค่ะ
Cool Hair Style Barber and Salon นะครับ
ค่ะ
สาขาหนึ่งก็จะอยู่ที่เอ่อตำบลบางเสร่สัตหีบนะครับ สาขาสองก็จะเป็นเอ่อนาจอมเทียนสิบสามนะครับสาขาสามก็คือพัทยากลางครับ อ่าครับ เฟซบุ๊กหรือ TikTok ไอ จี ก็ search ตามนี้ได้เลยครับ
Cool Hair Style ค่ะเอ่อตามหลักก็ตรงนี้ได้เลยค่ะเพราะน้ำเป็นคนดูแลค่ะแฟนเพจค่ะ